มาปลางกระจืดนายกดิษภาคใต้ค่ะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสดีๆจากพี่ไก่นะคะ ให้มาเยี่ยมชมสวนค่ะสวัสดีค่ะพี่ไก่ค่ะค่ะอ่าขออนุญาตพี่ไก่แนะนำตัวนะคะพี่ไก่เป็นเจ้าของสวนปาล์มที่อำเภอหัวไทรค่ะจ้ะ
ค่ะ ชื่อนภัสเกื้อช่วยค่ะ ชื่อเล่นชื่อไก่ค่ะ ก็เป็นเจ้าของสวนปาล์มอ่าอยู่ตำบลสายขาวอำเภอหัวไทรอ่าตอนเนื้อที่สวนปาล์มประมาณสิบไร่
ค่ะ
ก็ประมาณสองร้อยต้น
ค่ะพี่ไก่ใช่เกลือจืดรอบนี้สั่งมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้พี่ไก่เราเองค่ะว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงคะ
โอ้ย ก็ปาล์มนี่ปลูกมาประมาณสิบเอ็ดปีนะก็คือปลูกเลยปีห้าสามก็ช่วงห้าปีแรกมันก็ดีนะแต่เราก็ไม่เคยได้อยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ มีปัญหามาบ้างก็คือ การดูแลไม่ทั่วถึงตัวเราไม่ได้อยู่บ้านเองก็คือให้พ่อให้แม่ก็ดูแลนะ
ค่ะคือ ค่ะเอ่อพี่ไก่เราน้องมาปลางว่ารอบแรกที่สั่งมาคือปาล์มมันจะเรื่องแล้วก็ส้มใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องอะไรก็ส้มแล้วก็ใบไม่อาคือใบมันรุบ
ค่ะมันไม่อามันฮุบเลย
ชิดชิดกับลำต้นนั้น
ค่ะ
ชิดลำต้นซึ่งดีๆการหลังจากใส่เกลือจืดใช่เมื่อวันที่ประมาณสามสิบกรกฎาคมก็
ค่ะ
สิบห้าวันก็เห็นผลเริ่มอาออกอาออก
ค่ะ
ซึ่งการนี้เดือนนึงก็เนี่ยสภาพก็อยู่แบบนี้
ค่ะ
คือตอนที่อาการนักกาอยู่ช่วงทางนู้นนะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนอาการนะที่ที่มันปืนนะคะพี่ไก่ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คือเผา
เขากับ
จ่ายไฟเผาตายโคตรเนี่ยนี่มีรอยเลยเผา
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าสงสัยมันจะเป็นเชื้อโรคแล้วประมาณนี้นะยังมีคนแนะนำไว้เผา
ค่ะ ค่ะ
พอตาทางหูมันคอยเผาก็ว่า
ค่ะว่าลามไปหาเพื่อน
มันเผา เผาไปแล้วกันเนี่ยก็ทางไม้
สั่งสั่งไม้ด้วย
ทางมันไม้แล้วก็มันก็ไม่อา
ค่ะ ซึ่งเอาใส่อาเอา
ซึ่งแต่ที่ได้เกิดจืด
เอากระเทียมมาใส่ตอนที่เคยเข้าแล้วใส่ใส่กิโลพี่ไก่
สี่โลตอนนี้ สี่โลตอนนี้สี่โลใจ
สี่โลนะ ค่ะ
เนี่ยมันเริ่มอาคนเนี่ย
ค่ะ เออมาออกซึ่งอ่ะไม่ตายแล้วตอนนี้ไม่ตายแล้วปันซื้อก็ไม่ตายเลยค่ะ
อา ไม่ตาย ไม่ตายหรอกแต่มันมีลูกอย่างเดียวนี่จะได้ตัวบุ่มลูกก็ดีหลังจากนี้พอมันเริ่มออกมาสักนิดนึง
ค่ะรอให้ฟื้นฟู ค่ะ เดี๋ยวพอ
ต้องใช้เวลา
ให้มันเนี่ยตอนนี้ใส่บำรุงลูกได้แล้วตามจะเกิดจืดแต่เดี๋ยวมันทางมันจะค่อยๆอาออกนะคะ
อ๋อ
ค่ะบอกว่าตอนนี้ยังไงนะคะพี่ไก่
ต้นเนี่ยเป็นต้นที่ว่าน้ำหนักดีมาก
ค่ะ
ไล่ถ้าไล่ใหญ่ แล้วก็เพิ่งคาดไปประมาณ สักสองเดือนได้คาดคาดไปนะคาดช่วงไปแต่ปกติมันจะไม่ออกก่อนเลยตอนนี้มันจะออกอีกประมาณช่วงปลายกันยาหรือตุลาดูนี่จริงงั้นแต่เนี่ยนี่เริ่มจะย่อยออกแล้วรอบเลย
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละนั่นคือเป็นลายเมียที่ออก ก่อนหน้านี้ออกเป็นลายผู้นั่นแหละ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ออกเป็นลายเมียลายลายตัวเมียแล้วนี่
แต่ทางอาร่อยแล้วนะ
ค่ะ
น้ำหนักดีไหมตอนนี้ตอนที่ออกไล่
น้ำหนักดีน้ำหนักดี
นี่พี่ไก่ตัดไปเล็กสองวันที่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได้ตัดมาซ่องโรบเร็วก็คือมันคาดมาซ่องสามโรบแล้วแหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไอ้คาดหยุดรู้ประมาณสามสักสามเดือนอ่ะ ก็เริ่มเริ่มเป็นขึ้นมาแล้วนี่
ค่ะ
เริ่มเริ่มออก
เราไปดูฝั่งนี้กันนะคะ
นี่ต้นมันก็เหมือนมันก็ไม่ออกไม่ก็เริ่มออกเลย
ตอนนี้ใช่ไหมคะพี่ไก่ยังมันไม่ออก
ค่ะ ตอนต้นนี้ไม่ออกมันมันเพิ่งมด มดไปประมาณสองเดือนแต่นี่เริ่มเริ่มออกเร็วจริงๆจะนานกว่านี้นะ
ค่ะ เอา ค่ะ
จะประมาณอ้าวเดือนอ่ะก็ต่อยออกนี่ออกเร็ว ซึ่งคราวตอนนี้ไม่เคยเป็นเลยนะบางคน
ค่ะ ค่ะตาตอนนี้
ไม่เคยเป็นเลยเพิ่งเป็นลูกเดียว
อันนี้คือ
ไม่เป็น
มะพร้าวตอนนี้ที่ออกลูก
อันเลย
พี่ไก่กล้าพูดเลยว่าเป็นของเกลือจืดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าที่ใช้มันมันก็เริ่มออกมันเล็กๆน้อยๆถึงนั้นข้างบนมันเริ่มเริ่มออกมาแล้ว
ค่ะ
ขึ้น
ดินนะเรื่องมามาเรื่องดินพี่ไก่ว่าเมื่อก่อนเหยียบนี่คือในตัวนี้
ใช่ มันจะดีขึ้น นั่นแล้วมันจะมีเป็นคล้ายๆว่าเหมือนกับมี
แข็ง ที่เดือน
อ่านั่นแล้วมันจะมีเป็นนั่นขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะดินมันจะโปร่งมันจะหนิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ มันจะมีขึ้นมา
เมื่อก่อนดิน
เมื่อก่อนแข็ง
ดินดินมันแข็งใช่ไหมคะพี่ไก่คะค่ะ
แข็งแข็ง ผมเป็นอะไรตรงนี้แต่เด็กไม่เคยอ้ามันนี่เป็นแบบนี้ไม่เป็นแบบนี้ นี่ตอนนี้ก็เหมือนนี่มันเพิ่งมดไล่ไปแล้วตอนนี้
ค่ะอันนี้เพิ่งแท่งนะพี่ไก่ร่อยร่อยเพิ่งแท่งนะ
เพิ่งมดไป ชายเพิ่งเท่งไปเด็ก
อ่าซึ่งเรามาพูดซึ่งเหลืองน้ำหนักกันบ้างพี่ไก่ค่ะ เอ่อตอนที่ว่าพี่ไก่ไม่ได้เอาเกลือจืดมาใส่อะค่ะคือว่าน้ำหนักเป็นยังไงอะพี่ไก่ค่ะ
ค่ะ ผลผลิตมันก็เริ่มมาขึ้นนะจากลักก็คือเพิ่มมาเป็นร้อยสองร้อยกิโลอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะคือว่า
จากแต่ก่อนเหมือนแหละต้นปีเราใช้เราเราไม่ได้ใช้นะต้นปีได้ที่ห้าร้อยโลเองครั้งหนึ่งซึ่งการมันได้มากมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอบนี้ใส่ซ้ำไปอีกรอบนึงค่ะแล้วก็ผูกกับการบำรุงลูก
ใช่
อีกนิดนึงค่ะว่าพ้นต้องต้องดีขึ้นกว่านี้นะคะ
นั่นเลยคิดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะค่ะ
ผลมันจะ
ค่ะ
ขึ้นขึ้นบนนั่น
พอมันนุกมันมันแทงลายออกมาไม่ได้พอมันอามันจะเผยว่าแทงลาย
ใช่มันแทงไล่ไม่ได้เนี่ยผมมันอาถึงมันจะเริ่มแทงไล่ออกมา
ค่ะ อันนี้ใส่เกลือจืดพี่ไก่ใส่ตอนหนึ่งกิโลใดแถวนี้
ประมาณสามโลตอนนี้
ค่ะตามอายุกี่ปีพี่ไก่คะ
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีนะคะใส่ตอนละสามโลอันนี้ส่วนนี้แปลงนี้คือเป็นแปลงที่พี่ไก่บอกว่า
ค่ะ
สร้างเกลือจืดมาเพื่อฟื้นฟูส่วนปาล์มนะคะค่ะตอนนี้ก็พ้นพี่ไก่ว่า
ก็
พอใจไหมคะ
หัวใจค่ะ
พอใจนะคะ
หัวใจหัวใจมาก
ค่ะเกลือจืดนายกดิษนี่คือ
ค่ะ